ทุ่มยังไงให้หลับ Wrestling ใน MMA และ UFC หลายคู่ที่จะให้ดูต่อไปนี้ โดนท่าของ wrestling บางคนหลับตั้งแต่ตอนที่กระแทกพื้นโดยที่ไม่ต้องซ้ำด้วยซ้ำไป หลายท่าเป็นท่าที่เราคาดไม่ถึงว่ามันมีท่าแบบนี้อยู่บนโลกด้วย จับตาดูดีๆเทคนิคเหล่านี้อันตรายเป็นอย่างมาก เริ่มต้นด้วยการจับทุ่มแบบ wrestling จะเป็นยังไงไม่ยอมร่วงใช่ไหม เมื่อไม่ยอมร่วงลงไปก็ต้องหาจังหวะ โอ้ยกดเอาไว้กดคอไว้ แต่โดนแล้ว มันจะรอหรือเปล่าเนี่ย สุดท้ายก็หลับไปเลย ดูอีกทีหนึ่ง โอ้โห ดูแล้ว รุนแรงมากครับ ถึงกับ คอสะบัดอ่ะโอ้ยนี่ดูอีกคนหนึ่งครับโดนซ้ำแต่จริงๆเขาหลับไปน่าจะก่อนที่จะโดนซ้ำนะครับเนี่ยตั้งแต่จังหวะแรกเนี่ยน่าจะหลับไปแล้ว แล้วก็ทุบโอ้โหกรรมการต้องช่วยครับ แล้วคนนี้โอ้โห มีการทุ่มแบบเอียงข้างอย่างนี้ด้วยนะ ไม่ว่าจะยืนตรงหรือเอียงข้าง มีเทคนิคที่ทำให้คู่ต่อสู้ร่วงได้หมดครับนี่กับท่าตีลังกา ทุ่มปังโอ้โห น่าจะหลับไปในตอนที่กระแทกพื้นนะครับ แล้วทุบเลย มาดูครับคนนี้ใช้ wrestling ได้ขนาดไหนจับรวบยกแล้วทุ่มปัง แล้วซ้ำ คือเหมือนเขารู้แล้วนะครับว่าคู่ต่อสู้เนี่ยน่าจะน็อกไปตั้งแต่ตอนเนี้ย ยกขึ้นอย่างเงี้ย ลอยยกตัวลอยแล้วจับทุ่ม เปรี้ยงโอ้โหนี่กระแทกตรงเนี้ยน่าจะหลับเลย โอ้โหแล้วต่อยเหมือนเขาต่อยแบบยั้งแล้วนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าคู่ต่อสู้คงสู้ต่อไม่ได้แล้วดูอีกมุมหนึ่งครับพามาแล้วก็ทุ่มลงไป อันตรายมากดูคนนี้ครับโดนทุ่มเหมือนกันแล้วหลับเลยเหมือนกันครับ โอ้โห คนนี้หลับแบบไม่ได้สติเลย จับแล้วฝังครับนี่ฝังฝังขุดฝังขุดฝังลากขึ้นมาปิดโอ้โหท่าดีใจนะ ดูแบบนี้ แม่ การฝึกซ้อมของเขาคงจะเข้มข้นมากๆครับอันตรายจริงนี่ครับเข้าระยะประชิดเข้ารวบแล้วครับแล้วยก ทุ่มปัง เรียบร้อย หลับไปแล้วครับ โอ้ ท่าดีใจ นี่ คือคนที่ชนะก็ดีอกดีใจแล้วครับเพราะว่าซ้อมมานาน แต่คนที่โดนเนี่ยแม่ ก็ ก็ไม่ ไม่รู้จะพูดยังไง จะสงสารก็สงสารครับแต่ว่ามันคือกีฬาต่อสู้ จริงๆ ในประเทศเราก็มีนัก wrestling เก่งๆ อยู่ค่อนข้างเยอะนะ เพียงแค่ว่ามันไม่มีไฟสปอตไลท์ที่ส่องไปที่พวกเขา นักกีฬาเก่งๆ เยอะมากเลยในประเทศเรา เอาเป็นว่าจะพยายามหามาให้ดูหลากหลายแขนงและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม